เอาเรือมาไหลมาเอง
ดู ใช้ดีด้วย ทุกคนได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับกับกบ original ของค่าย KingFrog นะครับ ตัวนี้เราเอาไปเผากัน อุ้ย
เรียบร้อย
มาอีกแล้วครับผม สวัสดีตอนบ่ายด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เป็นหลังปีใหม่นะครับตอนนี้เบียร์เหลือแต่กับแกล้มขาดนะยังไงวันนี้ผมมาตกปลาช่อนด้วยเหยื่อ KingFrog Original นะครับเป็นเหยื่อกบใบพัดของค่าย KingFrog นะครับ วันนี้เรามาสายๆด้วยเดี๋ยวยังไงเป็นรุ่นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ผมมาคู่กับ buddy นะครับเอาสีไหนดี
สีไหนนะครับผม
เอาไป เอาตัวมาผมไป เดี๋ยววันนี้ผมใช้เป็นสีดำนะ สีส้มก็ดีที่ผมได้เยอะ <laughs> เดี๋ยวนี้ลองสีส้ม
วันนี้ ผมไม่หลุดแล้วนะ
จริงเปล่า
เก่ง
ไม่เชื่อ หลุดแล้วน่ะหลุดแล้วน่ะ
เอาเรือมาไหลมาเอง
ดู ใช้ดีด้วยครับ แต้มแรกเรามาแล้ว ช่อนไซส์ดีครับผม โอ้โหต้อม
โอ้ใหญ่ด้วย
ไฟสวยนะ ทุกคนได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับกับกบ original ของค่าย KingFrog นะครับตัวนี้เราเอาไปเผากัน โอเคได้แม่เรามาแล้วครับ
เกือบแล้ว
พอดีคนมันหมานนะครับโดดออกจุ๋ม โอเค สองตัวเท่าไหร่สองตัวสองโล
<laughs>
อุ้ย
เรียบร้อย
มาอีกแล้วครับผม อุ้ยนี่คือตามมา
<laughs> แบบนี้ผมก็ตามไม่ทันนะดิ
ต้อมปลาเย็นอยู่แล้วประมาณสองทุ่มอ่ะ โอ้ยตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับทุกคนแต่อีกหนึ่งแต้มนะครับของเราเป็นแต้มที่สองนะครับมาแล้ว
อืม
โอเคกัดเป็นเหยื่อตัวเดียวตัวเดิมนะครับ KingFrog Original สีดำนะครับตัวนี้ปล่อยเลยไหม
แล้วแต่พี่
ต้มผมเลยปล่อยไปแล้วนะ
อ่า
ว่าอ่างเก็บไว้
ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันทำอะไรไม่ได้นอกจากปลาแห้งอะนะ
อืม
นึกว่าลูกปลาชะโดนี่แหละ
ไป ไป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  จะไม่ไปเฉยเลย
อืม
ไป ครับ
ขอไม้นี้
เอาเลยให้ตีสามไม้ก่อนนะ
ได้ไหม สวยอะ
สวย แต่ไม่ได้ปลา ให้ตีสามไม้ก่อน ดูก่อนหนึ่งไม้แล้วนะ
โอ้โห โอ้โห
ไอ้สองอีกไม้หนึ่ง
อะไรครับเนี่ย